เพื่อนรักได้เจอกันแล้ว เรียกได้ว่าวงการตลกเศร้าทั้งวงการน้ำตาไหลออกมาในทันทีสำหรับไอซ์ ณภัสรินทร์ ปรีดากุลลูกสาวของตลกผู้ล่วงลับน้าค่อมชวนชื่น เมื่อได้ทราบข่าวการสูญเสียอีกหนึ่งตลกรุ่นใหญ่ในวงการบันเทิงโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม เมื่อคืนที่ผ่านมาโดยไอซ์ ณภัสรินทร์ได้โพสต์ข้อความแสดงความอาลัยต่อการจากไปของโป๊งเหน่งเชิญยิ้มผ่านทางสตอรี่ IG พร้อมแท็กหาลูกชายเฮงเฮงเชิญยิ้มเพื่อให้กำลังใจอีกด้วย ซึ่งไอซ์ ณภัสรินทร์ได้เลือกรูปภาพน้าค่อมนั่งหัวเราะอย่างมีความสุขอยู่เคียงข้างโป๊งเหน่งพร้อมเขียนข้อความไว้ว่าได้รับรู้ข่าวก็ถึงกับน้ำตาไหลออกมาเลย เข้าใจถึงอกเด็กๆทุกคนที่ต้องสูญเสียคุณพ่อไป ครอบครัวพี่ขอแสดงความเสียใจด้วยนะ ฝากกอดป้าหมูแน่นๆด้วยนะ เพื่อนรักเขาได้เจอกันแล้ว เขาคงไม่เหงาแน่นอน ต่อมาเฮงเฮงเชิญยิ้มก็ได้รีโพสต์สตอรี่ IG พร้อมเขียนข้อความไว้ว่า พ่อค่อมฝากพ่อโป๊งเหน่งด้วยนะครับ เอาให้สวรรค์ฮาสะเทือนไปเลย